สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาแนะนำการใช้ Geoprocessing หรือการนำเข้าข้อมูลเชิงพื้นที่ค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้ไปที่ Catalog ค่ะ Connect to Folder ค่ะ เลือก RT ArcGIS ค่ะ กดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เลือกไฟล์ขึ้นมาค่ะ เปิดข้อมูล RT ArcGIS ค่ะ เลือกไปที่ปราจีนค่ะ เปิดข้อมูลของปราจีนค่ะ เลือก Property ค่ะ แล้วก็ Province ขึ้นมาค่ะ จากนั้นให้ทำการนำเข้า Rainstar Tran Land Use Forest ในโฟลเดอร์ Thailand ค่ะ เราก็จะได้ข้อมูลใน Display Area นะคะ ต่อไปคือการใช้คำสั่งการตัดข้อมูลด้วยคำสั่งคลิปค่ะ ไปที่ Geoprocessing ค่ะ เลือกคลิปค่ะ จากนั้นในส่วนของ Input Feature นะคะ ให้เลือก Forest ค่ะ ในส่วนของ Clip Feature นะคะ ให้เลือก Province ค่ะ ส่วน Output นะคะ ให้ไปในไฟล์ที่เราโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะเก็บไว้ค่ะ ใน RT ArcGIS นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เราตั้งชื่อไฟล์ว่า foreign clip ค่ะ กดเซฟได้เลยค่ะ แล้วก็กดเซฟค่ะ ถ้าขึ้นเครื่องหมายนี้แล้วแปลว่าทำการคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อมูลที่ได้ก็จะปรากฏตรงนี้ค่ะ นี่นะคะคือการตัดข้อมูลด้วยคำสั่งคลิปค่ะ ต่อไปก็คือการตัดข้อมูลหลายข้อมูลพร้อมกันโดยใช้คำสั่ง batch ค่ะ ไปที่เครื่องมือ Arc Toolbox ค่ะ เลือก Analysis ค่ะ เลือก Extract ค่ะ คลิกค่ะ คลิกขวานะคะ เลือก Batch ค่ะ ใน Input นะคะ ให้เราเลือก Rainstar ค่ะ Tran ค่ะ Province ค่ะ ในส่วนของ Clip Feature นะคะ ให้เป็น Province ทั้งหมดค่ะ ในส่วนของ Output นะคะ ให้พิมพ์ Rain Clip Tran Clip Province Clip ตามลำดับค่ะ กดโอเคได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ถ้าอันนี้ขึ้นมาแล้วแปลว่า การตัดข้อมูลหลายข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปคือการซ้อนทับข้อมูลด้วยคำสั่ง intersect นะคะ ไปที่ Geoprocessing ค่ะ เลือก intersect ค่ะ จากนั้นก็จะปรากฏหน้า intersect นะคะ ให้เลือก Foreign ค่ะ Property ค่ะ ในส่วนของ Output นะคะ ให้พิมพ์ intersect ค่ะ กด Save ค่ะ แล้วกดโอเคค่ะ ลำดับของการนำเข้าข้อมูลนั้นก็มีความสำคัญนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องจัดลำดับของชั้นข้อมูลให้ถูกต้อง เมื่อทำการ intersect แล้วให้ทำการคลิกที่ intersect นะคะ แล้วเลือก attribute ค่ะ ก็จะปรากฏหน้าต่างของ table ขึ้นมาค่ะ การรวมพื้นที่ด้วยคำสั่ง union นะคะ ซึ่งคำสั่งของ union นั้นจะใช้ได้เฉพาะข้อมูลที่เป็น polygon เท่านั้นนะคะ ไปที่ Geoprocessing ค่ะ เลือก Union ค่ะ ในส่วนของ Input นะคะ เลือก Foreign Clip ค่ะ Property ค่ะ ในส่วนของ Output นะคะ ให้พิมพ์ Foreign Union ค่ะ กด Save ค่ะ แล้วกดโอเคค่ะ เราจะได้ข้อมูลที่ได้จากการ Union แล้วนะคะ สำหรับการสร้างแนวกันชนด้วยคำสั่ง Baffle นะคะ ให้ไปที่ Geoprocessing ค่ะ เลือกเครื่องมือ Baffle ค่ะ เราจะเห็น Input นะคะ ให้ใส่ Lane Clip ค่ะ ในส่วนของ Output นะคะ ให้พิมพ์ Lane Buff ค่ะ กด Save ค่ะ ในส่วนของ Linear Unit นะคะ ให้พิมพ์ 500 ค่ะ กดโอเคได้เลยค่ะ ก็จะปรากฏข้อมูล Buffer ขึ้นมานะคะ สำหรับการสร้าง Multiple Link Buffer นะคะ ให้ไปที่ Arc Toolbox ค่ะ แล้วเลือก Analysis Tool ค่ะ เลือก Proximity ค่ะ แล้วเลือก Multiple Link Buffer ค่ะ ในส่วนของ Input นะคะ ให้ใส่ Lane Clip ค่ะ ส่วนในส่วนของ Output นะคะ ให้ใส่ Lane Multi ค่ะ กด Save ค่ะ ในส่วนของ Distance นะคะ ให้ใส่ค่าระยะห่างของ Buffer 500 1,000 และ 1,500 ตามลำดับค่ะ ในส่วนของ Buffer Unit นะคะ ให้เปลี่ยนเป็นเมตรค่ะ แล้วกดโอเคได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ก็จะปรากฏข้อมูล Multiple Link Buffer ขึ้นมานะคะ สำหรับการรวมชั้นข้อมูลด้วยคำสั่ง merge นะคะ ให้ไปที่ Geoprocessing ค่ะ เลือก Merge ค่ะ คำสั่ง merge นะคะ จะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการรวบรวมชั้นข้อมูลตั้งแต่ 2 ชั้นขึ้นไปนะคะ โดยจะกำหนดการรวมข้อมูลก็คือ foreign ค่ะ Trans Multi ค่ะ ในส่วนของ Output นะคะ ให้ใส่ Transform Merge ค่ะ จากนั้นกด Save ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ นี่นะคะ ก็จะคือการรวมข้อมูลด้วยคำสั่ง merge นะคะ ก็จะปรากฏข้อมูลขึ้นมาค่ะ สำหรับการรวมกลุ่มด้วยคำสั่ง dissolve นะคะ คำสั่ง dissolve เป็นการรวมพื้นที่ขอบเขตข้อมูลที่ติดกันให้เป็นพื้นที่เดียวกัน ซึ่งทำได้เฉพาะข้อมูลที่เป็น polygon เท่านั้นค่ะ ให้ไปที่ Land Use Clip ค่ะ คลิกขวาค่ะ เลือก Property ค่ะ ก็จะปรากฏ Layer Property นะคะ ให้ไปที่ Symbology ค่ะ เลือก Category ค่ะ เลือก Unit Value ค่ะ เปลี่ยน Value Field นะคะ แล้วก็เปลี่ยน Color Ramp ค่ะ Add All Value ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ ก็จะปรากฏข้อมูลของ Dissolve ขึ้นมานะคะ คลิกขวาที่ Land Use Clip นะคะ เลือก Property ค่ะ เลือก Label นะคะ ในส่วนของ Label Field นะคะ เปลี่ยนด้วยค่ะ แล้วก็ทำการปรับขนาดและสีตัวอักษรนะคะ กดโอเคได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ให้คลิกที่ Land Use Clip อีกรอบนึงค่ะ เลือก Label Feature ค่ะ ก็จะปรากฏ ข้อมูลใน Display Area นะคะ ต่อไปเลือกให้เลือก Geoprocessing นะคะ เลือก Dissolve ค่ะ ในส่วนของ Input นะคะ ให้ใส่ Land Use Clip ค่ะ และในส่วนของ Output นะคะ ให้ใส่ Land Dissolve ค่ะ Save นะคะ แล้วติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วกดโอเคได้เลยค่ะ เมื่อปรากฏข้อมูล Land Dissolve แล้วนะคะให้ทำการคลิกขวาค่ะ เลือก Property นะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่าง Layer Property นะคะ ให้เลือก Symbology ค่ะ เลือก Category ค่ะ เลือก Unique Value นะคะ แล้วก็ที่ Value Field เปลี่ยนเป็น MLU ค่ะ เปลี่ยนสีที่ Color Ramp นะคะ แล้วก็ Add All Value ค่ะ กดโอเคได้เลยค่ะ